สวัสดีครับ
ครับผมแต่งให้สวยเลยพี่หนุ่มนะอร่อยคนเดียวนะพี่หนุ่มนะ
นี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับผม และวันนี้นะครับผมมาที่บ้านต้นไม้นะครับผม ที่เราสร้างนะครับเป็น ตอนแรกสร้างเป็นขาดห้างแต่ตอนนี้จะสร้างเป็นเป็นบ้านต้นไม้แล้วนะครับผมก็ค่อยๆสร้างนะครับวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับผม แล้วก็นัดพี่เอกไว้พี่เอกบอกว่าเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะตามมาเนาะ เพื่อนๆตอนนี้ฝนก็จะตกด้วยนะ ฟ้าร้องด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปมุงนะครับวันนี้ ผมได้เตรียม ผ้ายางนะครับผมผ้ายางดำ นะครับเข้ามาด้วยเพื่อที่จะ เอามากางข้างบนเนาะเพราะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะเพื่อน นี่ครับผมผมก็ได้เตรียมถุงนอน แล้วก็เตรียม อ่าหม้อเตรียมอะไรมาด้วยนะนี่ก็ผ้ายางดำ อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูชั้นบนด้วยกัน นี่ ต้องขึ้นมาตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะ นี่ ชั้นนี้เลยครับที่ผม กับพี่เอก มาทำตอนนั้นนะครับผม เราทำเป็นสองชั้นแล้วนะ นี่ เตาฟงเตาไฟยังเหมือนเดิมแต่ผมจะย้ายเตาไฟนี้นะลงไปไว้ชั้นสองนะครับแล้วก็ชั้นนี้เราจะเอาไว้ทำเป็นที่นอนนะครับผม แล้วก็ที่ผ่านมาผมก็มาทำที่กั้นอะไรกับพี่เอกเรียบร้อยแล้วนะก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นชั้นบนสุดเลยนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาตัดแต่งนะครับแล้วก็จะมาทำหลังคานะครับโดยการใช้ผ้ายางนะที่ผมได้เตรียมมานะครับก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ แล้วก็เราจะสามารถอยู่บนต้นไม้นี่แบบปลอดภัยนะครับแล้วก็จะไม่เปียกฝนเนาะ นี่ เดี๋ยวก็ ผมนัดกับพี่เอกไว้นะเดี๋ยวพี่เอกก็จะตามมานะครับพี่เอกว่าติดธุระนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะตามเข้ามาโอเคเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้แล้วก็จะมาทำข้างบนนี้แล้วก็จะ มุงผ้ายางก่อนเนาะเผื่อพี่เอกมาก็พอดีเลยนะครับผมก็ฝนก็จะไม่ตกประมาณนี้ แข็งแรงครับผมนี่ สบายมาก ผมก็ได้เตรียมค้อนนะครับเตรียมตะปูนะครับอะไรมาด้วยนะครับ เผื่อจะได้ใช้เนาะแล้วก็เชือกนะเดี๋ยวเราต้องเอา ลงไปเอาไม้ข้างล่างนู่นนะครับผม โยนเชือกไปก่อน มานี่เลย ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วเพื่อนนะก็ ฝนก็น่าจะมาแล้วเดี๋ยวต้องรีบ ทำตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค โอเคเพื่อน ทำยังไม่เสร็จเลยฝนมาแล้วเพื่อน ก็ได้ประมาณนี้นะ นี่โอ้ แต่ยังไม่เสร็จนะ ใส่ไม้นิดเดียวเองเดี๋ยวต้องไปขนไม้มาใส่อีกนะ นี่ ฝนลงนะครับผม ฝนลงเม็ดแล้ว นี่ครับผม เหมือนจะหาใหญ่ด้วยนะเพื่อนนะ ตรงนู้นตกหนักมาก นี่ครับผมเพื่อน ก็ตอนนี้ผมทยอยขนไม้นะครับขึ้นมาข้างบน แล้วก็ตรงนี้ผมก็ได้ทำ ผ้าใบกันไว้ก่อนนะยังไม่เสร็จนะเพื่อนฝนมาก่อนละ เออแต่ตอนนี้พี่เอกก็อยู่ข้างล่างแล้วเพื่อนนะ พี่เอก พี่เอกสวัสดีครับ พี่เอกเอ
สวัสดีครับผม
พี่เอกก็มัดไม้ให้เราอยู่ข้างล่างนู่นนะครับต้องขนไม้มาด้วยนะเพื่อนนะ นี่ฝนตก นี่ครับผมอ้าวสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับโอ้ยยังไม่ได้สวัสดีเลย
เอ้ โอ้โห
สวัสดีครับผม
ยังไม่ได้สวัสดีกันเลยพอดีพี่เอกเมื่อกี้อยู่ข้างล่างไง
ใช่ครับผม
อ่าแล้วตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมตอนนี้เราจะทำให้ยางนะพี่เอกเนาะฝนตกพอดีเลยวันนี้
หลังคาพี่หนุ่มอยากได้วิวแบบฝนตกเหรอ
ทำกัน เออได้จริงๆเลยเนี่ย
อยากขอแบบฝนตกฝนตกเหรอ
ครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะแกะแล้วเราจะทำให้มันขึ้นไปหน่อยนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
เอาไม้เอาอะไรดึงไปก่อนเนาะ
ครับนู่น
เนี่ยเพื่อนมันจะได้กว้างๆนะ
ผมไม้ดึงไม้นู่น
นี่ชั้นบนของเรา ก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนนะ
พี่หนุ่มนะพี่หนุ่ม
ฮะ
เอาหาไม้เบงไปอย่างนี้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวเราหาไม้ยื่นไปเพราะว่ามันจะได้โล่งๆมันจะได้สบายๆนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ นี่ครับผมก็ตอนนี้พี่เอกก็จะตัดแต่งแล้วพี่เอกเนาะ
ครับผมแต่งให้สวยเลยพี่หนุ่มนะ
นี่อุ้ยสวยมากพี่เอกเนี่ยตอนนี้ถ้าพี่เอกไล่ตัดแบบนี้นะ
นี่เป็นล่างนะหนุ่มนะ
ล่างเลยนะครับผมสวยงามเลยเนี่ย นี่ครับผม แล้วก็เศษไม้พวกนี้เดี๋ยวเราก็มาทำฟืนเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
ฝนก็ตกปล่อยๆด้วยนะโอ้บรรยากาศครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะปิดล้อมตรงนี้ให้หมดนะเพราะว่าตรงนี้เราแล้วก็ตรงนี้ให้มันมีแสงเข้ามานะเพื่อนนะ แล้วตรงนี้เราจะไม่ล้อมอะไรแล้วนะเราก็จะปล่อยให้มันโล่งๆแบบนี้เลย เพื่อที่อากาศจะได้ไหลถ่ายเทนะครับทางทิศตะวันออกตะวันตกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่เราจะขึ้นมานะครับนี่เราก็จะขึ้นช่องนี้ขึ้นมา นี่จากช่องตรงนี้ขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวเราก็จะปิดล้อมตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้พี่เอกก็จะวัดนะครับแล้วก็จะตัดแล้วเราจะผ่าไม้นะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับพี่หนุ่ม
ผ่าไม้แล้วก็จะติดติดให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราคงน่าจะไปทำอาหารนั่นแหละ เพราะว่า <laughs> เราทำไปทำไปก็อยากทำนั่นทำนี่ไปอีกนะแต่เวลาของเรามันน้อยนะครับ
ใช่ครับพี่หนุ่ม แสงก็จะหมดแล้วพี่หนุ่ม
แสงก็จะหมดละจะมืดแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เอกก็ เดี๋ยวเราตัดตัดตัดเดี๋ยวเราผ่าด้วยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันเลย นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อน
โอ้เป็นไงพี่หนุ่มเกือบเสร็จแล้วใช่ไหม อือหือ ถึงไหนแล้วพี่หนุ่มตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เกือบครึ่งทางแล้วพี่เอก คือพี่เอกก็ผ่าให้เต็มแล้วนะ
เราเราเราจะปิดด้านข้างนะเพื่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับเออไม่ใช่เนาะ <laughs> โอ้ นานแล้วคลิปนี้นี่นะเพื่อนเนาะนานแล้วนะที่เราไม่ได้มาตรงนี้นะครับ
ใช่ ก็เพื่อนๆก็อยากจะให้เราทำแหละอยากให้มันดู
ใช่บอกว่ามันจะปลอดภัยด้วยนะพี่หนุ่มเนาะ
ปลอดภัยสำหรับพวกเราด้วย
อืม
แล้วเราจะได้รู้ด้วยไงว่าตรงไหนเป็นตรงไหน
อ๋อ
เนี่ยพี่เอกเนาะเออแต่มันเป็นไงเสียงนี่เข้าท่าไหม
สวยกว่าตั้งนะ
ถ้าตั้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ย เสียงอะไร
เสียงไม้หักพี่เอก
อ๋อ
ถ้ามาอยู่คนเดียวก็จะ
จะร้อนๆนะเพื่อนนะ
<laughs> ร้อนอยู่ใช่ไหม
มันสูงจริงๆนะเพื่อน แบบลิบและลิบลิ่วเลย
อืม เดี๋ยวผมก็จะตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพี่เอกเนาะ
ครับผมเดี๋ยวพี่เอกก็จะตัดตรงนี้นะครับ
ปิดล้อมตรงนี้เนาะ ครับผม มาเดี๋ยวเราช่วยกัน
เราจะช่วยกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วเราจะไปทำอาหารด้วยกันนะ
อือฮึ
เมนูเมนูเด็ดรอติดตามนะครับผม รับรองว่าเกาจะกินได้แน่นอนครับผม <laughs> พี่เอกคัดสรรเมนูนี้ให้พี่หนุ่มโดยเฉพาะเลยนะครับ
<laughs> คนเป็น โอ้โห คนเป็นเกากินได้นะ
ได้ครับพี่หนุ่ม
โอเคครับผมตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหุงข้าวนะพี่เอกกินเยอะไหมข้าวเยอะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ฮะ
ไม่เยอะครับ
โอ้พี่เอกกินไม่เยอะอีกแล้ว ผมประมาณนี้ก็พอเนาะ นี่ น้ำเยอะๆหน่อยนะเพื่อน น้ำไม่เยอะไม่ได้ อ่ะพี่เอก โอเค นี่ครับผมตอนนี้ผมอยู่ชั้น <laughs> ชั้นหนึ่งนะเพื่อนนะหรือว่าชั้นบนสุดนะ ก็นี่ครับผม นี่เมื่อกี้ผมก็ได้ต่อเติมอะไรพวกนี้เนาะแต่ยังไม่ไม่ค่อยเสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้พี่เอกก็อยู่ชั้นล่างก่อไฟแบบหูควันนี่แบบ นี่ครับผม ข้างบนนี่ก็จะเป็น ที่เราก็จะขึ้นมานอนกันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ปูเรียบร้อยละเดี๋ยวก็ถุงนงถุงนอน อยู่ตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ก็นอนสบายเลยนะเพื่อนนะกว้างพอสมควร ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ด้านล่างนะครับที่เป็นชั้นห้องครัว ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ค่อยๆลงนะครับ เพราะว่าไม้มันลื่นด้วยนะ นี่ อ่าลงมาตรงนี้ เป็นชั้นห้องครัวแต่เล็กหน่อยนะพี่เนาะ
ครับผม
แต่ก็ ก็โอเคนะผมว่านะก็สวยงามกระทัดรัด
ได้ได้อยู่พี่หนุ่มได้อยู่
เราก็อยู่กันแบบสองคนนะฮะตรงนี้ นี่ <laughs> เอ
ก่อ๊ไฟยากมากพี่หนุ่ม
ยากใช่ไหม
ครับผม
นี่ครับผมเราต้องเราต้องได้ไม้อย่างนี้เนาะ
ไม่
เออถ้าเราไม่มีไม้แห้งๆอย่างนี้มาเนี่ยโอ้โหลำบากเลยนะ
ไม่แห้งๆโอ้แย่เลยครับ
นี่อันนี้พี่เอกก็จะหุงข้าวก่อไฟ ที่สำคัญที่สุดนะครับนี่ ยาจุดกันยุงครับผม <laughs> อยู่ในป่าแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำอาหารกินโอ้ตรงนี้มีสองชั้นละรู้สึกดีขึ้นนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
มันไม่มันไม่เกะกะห้องนอนห้องนอนด้วย
ครับผมแยกกันเลยนะพี่หนุ่มเนาะ
เราก็สามารถอยู่คนละที่เลยนะครับห้องนอน
นอนก็อยู่ห้องนึงอย่าห้องทำอาหารก็ห้องนึง
อ่า ใช่ใช่ นี่ฮะเราก็ติดไฟติดอ่าโคมไฟเรียบร้อยนะฮะนี่ส่ว่างขึ้นเนาะ
นี ครับผมพี่หนุ่ม
เราก็ถ่ายคลิปกันดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้คลิปของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเนาะมีแสงสว่างมากขึ้นขอบคุณมากๆด้วยสำหรับ
ความแสงสว่างเนาะ แต่กล้องแสนดีผมครับผม
ตากล้องแสนดีนะครับที่สนับสนุนพวกเรานะครับผม แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะช่วยเราได้นะเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็อยากจะสนับสนุนอะไรพวกเราก็ส่งให้เราได้นะครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับผมเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้นะครับผมก็อยู่ข้างบนเนาะเพราะว่าพี่เอกผมว่าไม่ต้องลงมาข้างล่างนะพี่เอกจะทำอาหารผมก็ ใช้เศษไม้ที่เหลือก็ตัดแต่งใส่ได้อีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ไม่อยากทำเยอะละเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกมันจะตกลงไปชั้นล่างเนาะเพราะว่าเรามันเป็นเศษดินเศษอะไรที่เราย้ายจากเมื่อกี้เรามีมีเตาไฟตรงนี้เนาะเราย้ายลงไปข้างล่างแล้วก็ยังมีเศษดินยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวมันจะตกลงไปชั้นล่างนะครับ นี่ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นนอนก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ กว้างขวางพอสมควรนะสามารถนอนได้สบายเลย แล้วก็ถ้าจะลงไปชั้นล่างนะครับก็ลงไปตรงนี้ นี่ แต่จะทุลักทุเลหน่อยนะเพราะยังแคบอยู่นะครับนี่ นี่ครับ ก็ลงมาอย่างนี้ นี่ ก็จะเจอพี่เอกนะแต่มันก็จะแคบนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
แต่เนี่ยผมก็เลย ว่าไปอยู่ข้างบนดีกว่า
แต่ก็นั่งได้นะหนุ่มนะ
ก็พี่เอกนั่งคนเดียวก็เต็มแล้วเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวก็เก็บของขึ้นไปแล้วก็นั่งได้อยู่ถ้าได้ตรงนั้นได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
ได้ครับผม
เดี๋ยวต้องเก็บของเพราะตอนนี้กระเป๋าพี่เอกก็เต็มตรงนี้เลยนะเพื่อนนะนี่แล้วตรงนี้เรายังไม่ได้กั้นนะพี่เอกเนาะเดี๋ยวค่อยหาเวลามาทำอีกนะเราค่อยๆทำเนาะเรามีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่หนุ่ม
นะครับเราพวกเราก็เลย คลิปของเราก็เลยน้อยนะเพื่อนๆแต่ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะขอ
ใช่ครับผมต้องขอบคุณเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากนะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
เป็นกำลังใจ เพื่อให้พวกเรา ครับ
คลิปของเรามันมีแบบวันครึ่งวันเนี่ยพี่หนุ่ม
เออ
มันไม่แบบยาวๆเลยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ เราแค่ มีเวลาเราก็จัดเวลามาทำเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับเพื่อนๆก็ห้องครัวเราก็ประมาณนี้ตอนนี้พี่เอกทำแกงอะไรนะพี่เอก ขอดูหน่อยได้ไหม
มารีวิวเลยมารีวิวเลยพี่หนุ่ม
ฮะขอดูหน่อยได้ไหม นี่พี่เอกได้ ได้อะไรมาเนี่ยแล้วมาทำอะไรให้เรากินนะครับลองเปิดดูครับผม โอ้ฝาหม้อผมไหม้ละลายแล้วพี่
นี
ว้า
่
ว อะไรเนี่ย
แกงปลาครับพี่หนุ่ม
แกงปลา
แกงปลาช่อนครับพี่หนุ่ม
ปลาช่อนเหรอโอ้ย พี่เอกได้ที่ไหนมาครับ
พี่เอกไปทำกับดักมาครับผม
เอากับดักอีกแล้วเหรอ
ครับผม
โอ
หรือว่าไป้ใส่ไซหนุ่ม
ย อืม
บ้านเราเรียกว่าไซและ ไอ้แต่ภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรพี่หนุ่ม
ใส่ใส่ ตุ้มหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น
ไม่รู้อาจจะเป็นไซเป็นตุ่มเนาะแต่ละแต่ละภาคลองทักมาได้นะเพื่อนเนาะแต่ละภาคอาจจะไม่เหมือนกันอืม
หรือว่า อาจจะเป็นรอบหรือเปล่าพี่หนุ่ม รอบเนาะบางคนก็รอบ
ใช่แล้วตอนนี้คือที่เรามานะมันมันคือฝนตกด้วยนะเราทำงานลำบากแล้วก็ถ่ายทำยากมาก ผมก็เลยเนี่ยพี่เอกก็เลยใช้ไม้ ไม้อย่างนี้นะมาแล้วก็ไฟกว่าจะติดนะ
ติดติดดับดับติดติดดับดับพี่หนุ่ม
อีกแล้ว <laughs> โอเคผมไม่อยู่ใกล้พี่เอกดีกว่า คือตอนนี้แคบมากแล้วผมก็อยู่ลำบากด้วย
โอ้พี่หนุ่มอันนี้ยกไปไว้ด้านบนเลยก็ได้
เนี่ย อ๋อข้าวเหรอ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวไว้ข้างบนดีกว่าเนาะจะได้ปลอดภัยนะครับผม
ไม่ใช่ผมกลัว
อ่า นี่ครับผมข้าวโอ้น่ากินมาก โอเค เอาข้าวไว้ข้างบนกลัวอะไรตกใส่เนาะ ไว้ข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นมากินข้าวตรงนี้นะครับ ควันก็ขึ้นมาแบบหืมขโมงเลยเนี่ยยุงน่าจะไม่มีแล้วชั้นนี้
นี่คือแกงป่ลาของเรานะพี่หนุ่มนะ
<laughs> นี อันนี้ แกงอะไรพี่เอก
แกงปลาพี่หนุ่ม
แกงปลาเหรออืมน้ำเขาร้ายมากครับผมนี่
อร่อยยิ่ง
โอ้โห
ไม่เป่าไม่ได้นะพี่หนุ่มนะ เนี่ยลิ้นพอง
<laughs> ลองกินพุดหน่อยดิพุดหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
ลิ้นพี่เอกไม่ได้ใช้งานมานานนะ <laughs>
<laughs> พุด
เราไม่ใช้ลิ้นแล้วพี่หนุ่มลิ้นคือเราเอาไว้เราเอาไว้พูดไงพี่หนุ่ม
ใช่ เอาไว้ชิมเอาไว้ทำอะไร
ใช่ครับผม
เอาเลยพี่เอก นี่เนี่ยดูพี่เอกมั่มเลย
อือหือ
ฝีมือตัวเองเป็นไงบ้าง
อร่อยครับผม
อืม ไม่อร่อยก็ต้องว่าอร่อยเนาะ
มาเพื่อนมากินข้าวด้วยกันครับผม
โอเคครับมาเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเพื่อน
อือหือ
นี่ ต้มปลาช่อนของพี่เอกนะครับผม แซ่บๆครับ
แกงแกง
อ่าแกงปลาช่อน <laughs> โอเค นี่แกงปลาช่อนครับผมเพื่อนๆ ฝีมือพี่เอก ผมบอกเลยว่า อร่อยมากนะครับผมแซ่บ ได้ใจเลย รสชาตินี่แบบกลมกล่อม นี่
อือหือ
สุดๆใช่
อร่อยจริงนะพี่หนุ่มเนาะ ไม่ได้อร่อยหรอกเนาะ
กินด้วยกันนะครับเพื่อนมากินข้าวด้วยกันนะครับ
<laughs> วันนี้เราจะกินข้าวสูงเลยนะพี่หนุ่มนะ
ใช่กินข้าวบนต้นไม้เลยนะ
รู้พี่หนุ่มไม่ต้องเป่านะ
ฮะ
พี่เอกจะได้แบบลิ้นจัดจัดจ้าจ้าลิ้นจับชาชา โอ้โห
แต่ดูดไม่ได้นะพี่ ดูดมันต้องเย็นกว่านี้
อ๋อ
อือหือ ไม่ไหวอย่างเงี้ย
น้ำมันร้ายนะพี่หนุ่มนะ
<laughs> น้ำพอดีเลยพี่
พี่หนุ่มเคยกินไหมรสชาติแบบเนี้ย
รสชาติแบบนี้ผมเคยกินที่ไหนอ่ะ น่าเป็นร้านอาหารอ่ะ
โอ้ย หรือว่าแกงอ่อมกบ
เออ น่าคล้ายแต่อันนี้ผมกินได้นะปลาดุกอ่ะปลาช่อนอ่ะ
ฮะ กินได้พี่หนุ่ม อือหื
แต่ปลาดุกกินไม่ได้นะพี่
อ ทำไมอ่ะปลาหนัง
อืมเขาบอกว่าปลาปลาปลาที่เป็นปลาเกล็ดเนี่ยผมกินได้ แต่ห้ามกินที่ท้องมันนะ
ท้องลากทรายใช่ไหม
ใช่ท้องรากทรายที่เขาบอกเป็นท้องรากทรายอะไรพวกนี้เพราะว่าที่นั่นมันจะมีพวกกรดยูริก
ยูริกเยอะ
ใช่
ดีแล้วพี่หนุ่มพี่หนุ่มเลือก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 กินไว้พี่หนุ่มนะมันเป็นอันตรายของมันเป็นอันตรายต่อต่อเราอ่ะพี่หนุ่ม
ต้องกินส่วนอื่น อืม
ต้องเลือกกินครับผม อย่าตามใจปากนะพี่หนุ่มนะ
ตามใจปากไม่ดีพี่
ครับผม
บางครั้งคนเราตามใจปากทำให้สุขภาพเราเสียจริงๆนะ
อ่าใช่มันอร่อยนะพี่หนุ่มนะ
อืม
ท้องหลากสายนะมันอร่อยมันมีไขมันแทรกพี่หนุ่ม
ใช่
โอโทโร่อย่างเงี้ยอะไร
อร่อยปาก
เออ
ลำบากร่างกาย
ใช่ครับผมเพื่อน
ผมอาทิตย์ก่อนผมเดินไม่ได้เกือบเป็นวันนะ
อืม
ต้องไปหาหมอ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ยามาแล้ว <laughs> ได้กินยา
สบายดีได้ไหมพี่หนุ่ม
ได้กินยาตลอดอีกละ จนกว่ายูริกจะลงครับผม อืมเข้ากันครับเพื่อน
เอาละครับเต็มที่เลยพี่หนุ่มนะ
มา อร่อยมาก
อืม อร่อยคนเดียวนะพี่หนุ่มนะ
พี่เอกก็อิ่มแล้วนะครับผม พี่เอกก็กินรีวิวช่องเขานะ มันโคตรอร่อยเลยพี่เอกอะ ผมก็เลยต้องมารีวิวช่องผมบ้าง <laughs> เป็นไงครับเนี่ยบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากพี่หนุ่ม
ฝาของเราเนาะ
ครับผม
ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม
มีหลังคาแล้วนะพี่หนุ่มเนาะไม่ต้องกลัวฝนตกเนาะ
ครับมีหลังคาไม่ต้องกลัวแล้ววันนี้ เป็นผ้ายางด้วย
นี่นะเพื่อนนะ มุมมันได้นะเพื่อนนะ อือหือกินอยู่คนเดียวนะ
โอเคครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้เราทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมและตอนนี้
อิ่มแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะขอตัวพักผ่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแต่เช้าด้วยนะครับสำหรับพี่เอกแล้วก็ผมเองนะครับก็มีภารกิจด้วยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้เรามาทำตรงนี้เนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็หลังคาเนาะ
ทำฝานะครับแล้วก็ทำหลังคากันฝนกันอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ที่ผ่านมาเราไม่ได้กันเนาะเพราะว่าไม้เรากลัวไม้จะพังด้วยนะแต่ตอนนี้เราทำเป็นบ้านแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่ครับผม เป็นบ้านแล้วครับผม
ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนี่กับบรรยากาศนี่นะครับผมทำอะไรให้เรียบร้อยหมดละนี่ครับผม ก็น่าจะ นอนพักสบายเลยนะครับผมเนี่ยผมก็ปูที่นอนด้วยนะอ่ะพี่ลองนอนนะครับเองพอไหม
โอ้
เออ นี่ครับ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผมพี่หนุ่ม
โอเคครับผมเพื่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YNP นะครับแล้วก็พี่เอก บี เอ็มด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่เอกต้องขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับ
พีเอ็ม
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลานอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ นี่ หลับไปแล้ว <laughs> หลับเหมือนหมูนะครับผม <laughs> บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับผม